สวัสดีครับ เราอยู่ที่ร้านเติร์ก แม็กซิ่งบางปะอินนะครับ วันนี้ต้อนรับลูกค้าจากโซนรังสิตนะครับปทุมธานี นะครับ ท่านลูกค้านั้น นำรถคู่ใจเป็น Nissan March นะครับ สีแดงสดใสเลยมาใช้บริการเติร์ก แม็กซิ่งบางปะอินนะครับ ด้วยล้อ Emotion R นะครับ วี ศูนย์ หก อาร์ นะครับ กว้าง สิบห้า ประทานโทษนะครับ ขอบ สิบห้า นะครับ กว้าง เจ็ดจุดห้า นะครับ เป็นล้อมือสองแต่สภาพใหม่กริบเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ประกบกับยาง Hankook นะครับ ปลายปี สองพันสิบแปด นะครับยังดอกยังเต็มอยู่ใช้งานได้ยาวๆเลย นะครับ อ่า นี่ครับสภาพยางสภาพล้อ สวยๆเลย นะครับ อย่างไรแล้วขอบคุณนะครับ ลูกค้าโซนรังสิตเป็นอย่างสูงนะครับ แล้วก็ขอบคุณแฟนเพจ Facebook นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพจ Facebook ของเติร์ก แม็กซิ่ง บางปะอินนะครับ แล้วก็ภูตะวันล้อซิ่ง แล้วก็เจ๊แมวล้อซิ่งนะครับ ซึ่งเป็นร้านเดียวกัน เดี๋ยวจัดภาพนิ่งให้ครับขอบ